สวัสดีครับวันนี้น้องเหลิมนะครับผมจะมาร่วมฝึกฝนทำอาหารมังสวิรัติเจแบบไม่จำเจนะครับผมวันนี้จะมา ร่วมฝึกฝนทำ หมูกรอบ ไม่ใช่หมูสามชั้นเจครับผม ก็ ไม่เคยทำเหมือนกันวันนี้เคยดูแต่ใน YouTube นะครับวันนี้ก็จะมาลองทำให้ดูนะครับผม หมูกรอบ หมูสามชั้นเจก็จะมีส่วนวัตถุดิบนะครับผมก็จะเป็น แป้ง เป็นโปรตีนนะครับผมโปรตีนสาลี่นะครับผมเป็นโปรตีนสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม นะครับผมเป็นโปรตีนสี่เหลี่ยม แล้วก็เป็นแป้งหมี่กึ่งนะครับผมแป้งหมี่กึ่งนะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะครับผมใช้แป้งข้าวเจ้านะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือแป้งอเนกประสงค์นะครับผม แป้งอเนกประสงค์นะครับ บางท่านก็อาจจะใช้แป้งสาลี่หรือว่าแป้ง ทอดกรอบนะครับผมแล้วแต่สูตรนะครับผม ก็จะประมาณลักษณะนี้ ครับผมแล้วก็จะมีส่วนผสมก็คือมี เขาเรียกว่าผงซุปนะครับผมแล้วผมก็จะมี ฟิล์มด้วยนะครับฟิล์มไว้ห่อนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนอีกรอบนึงขั้นตอนแรกเราก็จะเอาโปรตีนแผ่นนะครับแช่กับน้ำให้นิ่มพอนิ่มเสร็จแล้ว เราก็บีบน้ำออกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับผม ชั้นเจนะครับผม โปรตีนเราก็จะนับเป็นแบบว่า ใช้3ทีละ3นะครับนับทีละ3นะครับผม นับเราไปแช่นะครับผมอย่าเอาแบบว่าแช่เราไปเลยครับเราต้องนับด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะไม่พอ3ชั้นนะครับผม อันนี้ เราทำ3ชั้นนะครับผมเพื่อที่จะประกบ ใช้3ชั้นก็คือ ประกบให้มันได้3ชั้นนะครับผมใช้ครับผมโปรตีนก็ได้ที่แล้วนะครับผมได้ที่แล้วนิ่มแล้วเราก็จะบีบ คั้นน้ำครับคั้นน้ำออกเอาน้ำออก ใส่จาน ครับผมเรามาดูวิธีการ ผสมแป้งนะครับผมที่จะเอาไปทำ หมูสามชั้นเจนะครับผม นะครับเราก็จะมีแป้งอเนกประสงค์นะครับผมใส่เข้าไป แป้งอเนกประสงค์2ถ้วยนะครับ อัตราส่วน2ถ้วย ส่วนอันนี้ใช้แป้งข้าวเจ้านะครับผม2ถ้วยเหมือนกัน ส่วนแป้งหมี่กึ่งผมใช้ถ้วยเดียวนะครับแป้งหมี่กึ่งเราจะใช้น้อยใช้แค่ถ้วยเดียวพอ ถ้วยใหญ่อยู่นะ เอาเล็กๆกว่านี้ก็ได้นะครับผม เราจะ แป้งหมี่กึ่งถ้วยหนึ่งแป้งข้าวเจ้าแป้งอเนกประสงค์2ถ้วยนะครับผมใช้2ถ้วยนะครับผมเดี๋ยวเรา จะผสม ไปอีกนะครับผม มือไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่นะ กล้องขยับหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่ามือผมถือนะครับผม เดี๋ยวเราตัดต่อดีกว่าเนาะแป๊บนึง ครับผมเราใส่แป้งข้าวเจ้าไปถ้วยที่2นะครับ แป้งเนี่ยผสมไว้ถ้วยที่2กล้องขยับหน่อยก็ขออภัยนะครับไม่ มาทำที่ อีกห้องนึงนะครับผมไม่มีที่ตั้งกล้องนะครับผม แล้วเราก็คนจริงๆเราใช้แป้ง ใช้ เครื่องเหมือนเครื่องตีไข่ก็จะดีนะครับผม มันจะเป็นตะแกรงอะครับแป้งมันจะเข้ากันดีนะครับผม ครับ เราคนให้มันเข้ากันนะครับผมแล้วเราก็ใส่ บางคนก็ใส่ผงรสดีอย่างเดียวแต่อันนี้ผมจะใส่เกลือไปหน่อยเพราะ เหมือนรองพื้นเขาครับ รองพื้นเขา นะครับผมให้มันมีรสชาติใส่เกลือไปหน่อย เสร็จแล้วผมก็จะใส่รสดีหรือว่าผงซุปเจนะครับผม ใส่ตามความชอบไปเลยนะครับผมอันนี้ก็ผมทำเยอะหน่อยผมก็ใส่ปริมาณเยอะหน่อย นะครับผมคน ไม่ต้องคนละใส่น้ำไปเดี๋ยวก็เข้ากันละ เราจะใส่น้ำเข้าไปเราจะไม่ให้มันเหลวมากนะครับผมเราจะให้มันข้นๆนะครับผมไม่งั้นเราจะทำ3ชั้นไม่ได้นะครับผม ใช้น้ำเย็นนะครับผมเราผสมไปแล้วก็ ให้แป้งเหมือนแบบว่าผสมแล้วก็ทิ้งแป้งไว้สัก 3-4 นาทีหรือ5 นาทีอะครับผมให้แป้งเขาทำปฏิกิริยานะครับผม โอ้ยมี จอมซ่ามากวน ครับผมเราก็ผสมแป้งให้มัน เข้าแล้วนะครับผม เข้าที่แล้ว ข้นแล้ว ทิ้งไว้สักหน่อย สัก5 นาที นะครับผม บางท่านอาจจะไม่ทิ้งก็ได้นะครับผมอาจจะ ไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปทำเลยนะครับผมอันนี้ผมจะทิ้งให้แป้งเขาทำปฏิกิริยาสักนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับครับผมโปรตีนเราก็คั้นจนน้ำมันลา นะครับบีบน้ำออกแล้วนะครับผมบีบน้ำออกไปแล้วนะครับผมเราก็มา เตรียมที่จะทำ3ชั้น นะครับผมนี่แป้งเราก็ผสมได้ที่แล้วนะครับผม ไม่ ก็ไม่ต้องให้เหลวมากนะครับผมเดี๋ยวมันจะทำ3ชั้นไม่ได้เนาะส่วนแป้งอันนี้เราจะ ใช้แป้ง ข้าวเจ้าหรือว่าแป้ง อเนกประสงค์ก็ได้นะครับ ใส่ผสมน้ำให้มัน ประมาณแบบว่า นะครับ คือให้มันเป็นน้ำเฉยๆเพราะเราจะทำ3ชั้นเราจะประกบกับตัวนี้ครับผมให้มันติดกันนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ฟิล์ม ซื้อมาสดๆร้อนๆเลยครับผมทำงานนี้โดยเฉพาะ เพิ่ง ทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมครั้งแรกนะครับมาร่วมฝึกฝน นะครับผมฝึกฝนไปด้วยกันเนาะ ก็อยากทำทานมาหลายปีมากแล้วนะครับผมตั้งแต่ทานมังสวิรัติมาทานเจมายังไม่ เคยเป็นอาหารที่ชอบมากนะครับผมแต่พอมากิน มังสวิรัติกินเจก็เลยไม่ทานนะครับผม ไม่ได้ทานแบบ3ชั้นแล้วนะครับผมวันนี้ก็พอดีได้ ใน YouTube นะครับผมได้ไอเดียจาก YouTube แล้วก็จากอาวุโส นะครับผมจากโรงเจทุกท่านนะครับผมทำคลิปลงมาก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผมก็ทำให้ได้มีโอกาสมา ร่วม ได้ทำแล้วก็มาอัดคลิปทำเล่นๆของตัวเองสไตล์ตัวเองนะครับผมทำแบบสไตล์ตัวเอง สไตล์แบบชิลๆนะครับผม ทำอาหารเจก็ต้องใช้ใจทำนะครับผมเอาใจลงไปทำนะครับ รสชาติถึงจะอร่อย ทำอะไรก็ได้ครับที่เราชอบที่เรารักนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะดึงฟิล์มมา ผมทำเหมือนใน YouTube ที่เขาสอนเลย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยมือใหม่หัดขับเดี๋ยวแป๊บนึง น่าจะอย่างนี้ไหมไม่ใช่ อย่างนี้แหละ ใส่กระจานให้มองเห็นกันไหม ผมไม่มีที่ตั้งกล้องหาที่ตั้งกล้องกันนะเนี่ย เราดึงฟิล์มมาเสร็จแล้ว โอเค ได้ละ แป๊บนึง เราดึงฟิล์มมา เจอ สถานที่ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่แต่ก็ใจรักครับผมใจรัก เห็นไหมเนาะเห็นอยู่เนาะ ผมใช้มือเลยนะครับสไตล์ผมใช้มือเลยกินทำทานเอง เพราะว่า ช้าครับผมแต่ถ้าเราทำให้คนอื่นทานนะครับผมแล้วก็ควรที่จะสะอาดเนาะ ควรที่จะทำให้มันสะอาดนะครับ แต่ผมทำทุกครั้งผมก็ล้างมือแล้วแหละนะครับผม นี้เราก็ทำให้มันข้นๆ เสร็จแล้วเราก็ นะครับ มองเห็นไหมมองไม่เห็นนะครับผมเราก็เอาเนี้ยครับผม ยังไงนะจะทำยังไงให้ดูเนาะ แล้วก็เอาน้ำนะครับผมน้ำ แตะอย่างนี้ แตะเข้าไป ให้มันไปซัก นี่ก็ชั้นหนึ่งแล้วโอเค เสร็จแล้วเราก็แตะตรงนี้อีกรอบหนึ่งโอเค นะครับผม ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับผมมือหนึ่งจับกล้องโอเคนะ หัดทำครั้งแรกเหมือนกันครับผม ร่วมฝึกฝนไปด้วยกันนะ เสร็จแล้วก็ นะครับผม จุ๊บหน่อยโอเค จุ๊บกันนะ แป้ง ข้าวเจ้าหรือว่าใช้แป้งอเนกประสงค์นะครับผมไม่ต้องให้มันข้นนะครับผมแค่เป็นน้ำจุ๊บอย่างนี้ แต่ไปนี้ แล้วก็แตะอย่างนี้นะครับผม โอเคไหม นี่ เราก็จะได้3ชั้นแล้วเห็นไหม หนึ่ง หนึ่ง สอง สามนะครับผม3ชั้นแล้ว เห็นไหมหนึ่ง หนึ่ง สอง สามเห็นไหม ทีนี้แล้วก็อย่างนี้เลยครับ ฝีมือ จึ๊บ ใส่เข้าไป เอาก็จะไปนึ่งก่อน นี่ครับผม ปึ๊บเข้าไป มือใหม่นะเนี่ยต้องขอบคุณ ครัวสั้นสี่นะครับผมเป็นอาวุโสนะครับผม ก็เลยทำให้วันนี้ ได้มีคลิปของตัวเองทำสไตล์ตัวเองก็ต้องขอบคุณ นะครับผมขอบคุณ ครัวสั้นสีมากนะครับผม ถึงได้มีโอกาสได้ทำทานเองนะครับอยากทานมานานแล้ว โอเค มัวแต่มองไม่ดูกล้อง ไม่รู้ภาพเป็นยังไง โอเคได้ละ จิ๊บเดี๋ยวเราก็จะไปนึ่ง ครับผม ได้ละ เราเตรียมนึ่ง จัดการกล้องใหม่ก่อน โอเคพอจะเห็นกันอยู่เนาะ โอเคไหม โอเค เดี๋ยวทำกล้องมุม นี่ไงเราก็ทำได้นี่หว่า โอเคได้ละ ดึงฟิล์ม ติดครับ มือใหม่หัดขับครับ ครับผม จึบ รีดเลย รีดให้มันขาด แล้ว เห็นนะครับผมพอจะเห็นกันอยู่นะ ครับผม แล้วก็นี่เลย น้ำแตะที่ โปรตีนแผ่น แป้ง เรากะปริมาณเอานะครับผม แต่ไปอีกรอบนึง แต่อีกรอบนึง เพื่อที่จะให้มันเข้าเนื้อซึมเข้าเนื้อเข้าหากันให้มันได้3ชั้นนะครับผม ไงเฮงลูก อยู่บ้านไปก่อนเข้าบ้านไปก่อนลูก เข้าบ้านไปก่อนนะครับพ่อทำอาหารอยู่ลูกหนูมากวนไม่ได้รู้ไหมครับ แป้งชุบ ทั่วแล้วก็ติด นะครับผม โอเค แล้วเราก็วางเลย จึ๊บ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปนึ่ง อีกรอบหนึ่ง จริงๆถ้าเราไม่มีฟิล์มก็ได้นะครับไม่ต้องใช้ฟิล์มก็ได้แต่ใช้ฟิล์มก็จะดีนะครับผมรูปทรงมันก็จะดี นะครับผม รีดทิ้ง รอบหนึ่ง ครับผม พอจะเห็นอยู่นะ รูปเลย แป้ง ปิดหน่อย โชคดีนะเนี่ยที่กล้องเรามัน มี3เลน ก็เลย ได้เห็นหน่อย โอเค แตะไปหน่อย น้ำ แป้งแตะที่ แผ่นโปรตีน ติดเข้าไปวางครับ ผมทำไม่เก่งนะครับผมแต่ ก็ร่วมฝึกฝนไปด้วยกันนะครับผม พอตัวรอดได้ ครับ ครับผม ครับผมแล้วใส่ซึ้งนึ่งนะครับผม นึ่งประมาณสัก10 นาที15 นาทีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งครับ ครับผมได้ประมาณ15 นาทีแล้วนะครับผม นะ ทีนี้เราก็จะ ตักออกมาพักให้มันเย็นนะครับผม เราก็จะพักให้มันเย็น ร้อน ผมก็จะทำ จะไปทอด กินกับส้มตำก็ได้กินกับอะไรก็ได้นะครับผม กินกับน้ำพริก ทำน้ำพริกแจ่วก็ได้มือจับเลยนะไม่ได้ร้อนเท่าไหร่หรอก สวัสดีครับผม ก็เรานึ่งเสร็จแล้วนะครับผมล้างมือก่อน เรานึ่งเสร็จแล้วนะครับผม จะบอก สารภาพความผิดอย่างหนึ่ง คือว่า ตอนที่เราใส่ฟิล์มแพ็คใช่ไหมครับผมก่อนที่เราจะทำ3ชั้นนะครับผมโปรตีนนะครับ มันจะเป็น แนวมันจะเป็นแผ่นยาวๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราจะวางไปแผ่นหนึ่งแผ่นที่2เราจะวางขวาง นะครับผมเราจะวางอย่างเงี้ย มันแผ่นโปรตีนสมมติแผ่นโปรตีนเป็นอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมเนาะ แผ่นโปรตีนเป็นอย่างนี้ทีเนี้ย เราก็ จะใส่แป้งใส่โปรตีนอีกแผ่นหนึ่งเราก็จะมา วางขวางอย่างนี้ แผ่นที่3ก็จะอย่างนี้ นะครับผม จะบอกว่า ทำผิด ขั้นตอนก็คือว่าผมทำแนวอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้เลยนะครับผมเพราะว่ามือใหม่ นะครับผมฉะนั้นถ้าพี่ๆน้องได้ดูคลิปแล้วก็ ให้เปลี่ยนมาทำอย่างนี้นะครับผมใส่แผ่นโปรตีนไปแล้วก็วางขวางนี้ ขวางอย่างนี้นะครับผม ลืมบอกไปนะครับผมเพราะเมื่อเวลาเราหั่นมันจะได้ เกาะตัวกันดีขึ้นนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกาะตัวไหมนะ ก็คือว่า มือใหม่วันนี้วันแรกเลยมาทำให้ดูแกะก่อน ผมจะไป ทำกะเพราหมูกรอบ เห็นไหม มีดต้องหามีดคมๆ ไหม ซึ่งมันวางผิดนะครับผมมันก็เลย <coughs> ลุ้นนะเนี่ยลุ้น ใช้มีดนี้แล้วกันมีดเล็กคมกว่า ไม่ใช่อะไร คือมันบ้าคือตอนประกอบมันประกอบผิดไปนะครับผม ก็กลัวมันจะแบะออกจากกัน ความฝันของผมเป็นจริงแล้วผมได้กินแล้วไหม เป็นสามชั้นพอดีเลยไหมนี่ เห็นไหมน้อ ครับผมเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นเป็นลูกเต๋าอีกรอบนึง หั่นอย่างนี้นะครับร่วมฝึกฝนไปด้วยกันนะครับผมก็มือใหม่นะครับ มือใหม่นะครับ ดูคลิปแล้วก็มาทำเลยครับผมแล้วก็ถ่ายให้ดูเลย นะครับผมก็ ส่งเสริมพี่ๆน้องไปด้วยกันนะครับผม เห็นไหมล่ะเห็นไหมข้อเสียก็คือ เมื่อเราประกบอย่างนี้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  มันก็จะไม่ติดกันเห็นไหมเห็นไหมล่ะ เสียเลยเห็นไหม ผิดพลาด ผิดเป็นครูเนาะผิดเป็นครู เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องทำก็ต้องอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ขวางนะพอจะเข้าใจนะ เพราะมันถ้ามันหลุดมาอย่างนี้แล้วจะต้องทำยังไงก็ต้อง ทำอย่างนี้แหละ เอ้ย ไม่เป็นแล้ว พอจะเห็นอยู่นะครับ เห็นไหมเนาะอ๋อเห็น หั่นเป็นลูกเต๋านะครับ จริงๆแล้วเราก็ทำอย่างนี้ เราก็มาหั่นอย่างนี้ได้เลย นะครับผม ซึ่งโดยผมวางแผ่นโปรตีนผิดตำแหน่งนะครับผม มันจะไม่เป็น3ชั้นเนอะมันจะเป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง มันจะเป็นอย่างนี้ น่าเศร้าใจอะครับ มันนึกได้อีกทีนึงคือขั้นตอนเสร็จสิ้นหมดแล้ว ถ้าไม่ผิดก็ไม่เป็นครูเนาะ ความผิดทำให้เราแก้ไขปัญหาสถานการณ์ แก้ไขความผิดที่เราทำนะครับผมได้ โอเค เดี๋ยวผมจะไปทอดทำ กะเพราหมูกรอบเจนะครับผม ครับผมน้ำมันก็ร้อนนะครับ เราจะทอดหมูสามชั้นกันนะครับผม ไม่ถนัด ผมใช้น้ำมันปาล์มทอดนะครับ น้ำมันปาล์มสีจะสวย จับไปหน่อยก็ดี มาจับตอนเสร็จแล้ว ทอดไฟไม่ต้องแรงนะครับผมทอดแบบ ค่อยๆค่อยๆไปนะครับผมไม่ต้องทอดไฟแรงนะครับผมทอดไฟเบาๆนะครับผม ครับต้องขอบคุณ ตากล้องมากเลยนะครับมาถือกล้องให้นะครับผม ได้ทำงานง่ายมากขึ้นนะครับผม พอดีตากล้องเพิ่งกลับมาจากทำงานนะครับ ครับผม แม้เราก็ได้ที่แล้วนะครับ หมู เราทอดได้ที่แล้ว เดี๋ยวเรา เหมือนไหม เหมือนมากไหมครับผมเหมือนเป๊ะเลยครับนี่ โอ้ฟินเวอร์ครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำผัดกะเพราหมูกรอบนะครับผม